เรื่องนี้ไปดูการแจ้งตำรวจที่รู้แจ้งเห็นจริง
ผมร้อยตำรวจตรีธนสิทธิ์ระยะอิน รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย มีวันหนึ่งได้ขับรถจักรยานยนต์สายตรวจ ไปบริเวณด้านหลังวัดแห่งหนึ่ง
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นมาจับกลุ่มมั่วสุมกันในวัดเนี่ยแหละครับวันนี้ก็เลยมาซุ่มดูอยู่
เนี่ย เขาแจ้งว่ามีวัยรุ่นมามั่วสุมกันอยู่ในวัด เดี๋ยวเจอแล้วจับเลยนะ
โอเคพี่
มาทำอะไรกันเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใครอะไรโอ้ยเจ๊โอ้โหมาซะตกใจ
มาจับวัยรุ่นมั่วสุม
ช่วยไหม
ช่วยได้เหรอ
ช่วยได
เฮ้ยใค้รอะ
เดี๋ยวจะทำให้พวกมันกลัวไม่กล้ากลับมาที่นี่อีกเลย
ใครวะ ไปละ หายไปในกำแพง ผีแล้ว
เอ็งเห็นชัดไหม
ชัดพี่หายไปเลย
พี่
โอ้ยถูกต้องวิ่งเลยพี่ต้องวิ่งแล้วหายเข้าในกำแพงขนาดนี้
ตำรวจมาจับอุ้ยตำรวจมาจับ
ไม่ได้จับเขากลัวผีอยู่ นั่นไงไปแล้ว
ไม่ได้มาจับเอาแล้วตำรวจวิ่งหนีอะไรมาวะ
วิ่งหนีใหญ่นี่อยู่ เอาไว้วิ่งสิครับพี่จะรออะไรล่ะครับน่ากลัวขนาดนี้หนีคือคำตอบสุดท้ายไป โอ้โหเจนี่น่ากลัวจริงๆโอ้ยหายเข้ากำแพงเลยด้วย
โอ้ยสยองยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัวโอ้โหยิ่งมองยิ่งกลัวมันช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลัวสุดๆสยองสุดๆ
ตรงเมรุเผาศพ สังเกตเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวเดินเข้าไปบริเวณเมรุเป็นเวลาประมาณตี 2เท่านั้นแหละเราก็รู้ได้เลยว่าเราเจอแล้วเด็กๆวงแตกแล้วตั้งแต่วันนั้นมาเด็กก็ไม่ได้มาจับกลุ่มตรงนั้นอีกเลย
ช่วยงานดีแบบนี้บรรจุเลยดีไหมให้เป็นมือปราบหม้อดินไปเลย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีธนสิทธิ์ระยะอินรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.โชคชัยเจ้าของเรื่องผีไล่ตำรวจไม่ต้องไล่